อืม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นี่จะมาอัปเดตอาการป่วยโควิดของน้องปั้นวันที่สองว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะน้องปั้นบอกนอนหลับดีมากเลยไม่มีอาการหนาวสั่นเหมือนคืนแรกนะคะไม่หนาวเลยก็ ร่างกายก็คงจะปกตินะคะแล้วก็ไม่มีไม่มีไอด้วยไม่ได้ยินเสียงไอนะคะแล้วก็ไม่มีปวดหัวเลยนะคะเมื่อเช้าก็วัดไข้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด นะคะซึ่งเป็น อุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์เนาะก็ถือว่าไม่มีไข้แล้วนะคะเมื่อเช้านี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการต่อไปจะเป็นยังไงนะคะแต่โดยรวมถือว่าดีมากปกตินะคะไม่มี ไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆใดๆเลยนะคะร่างกายก็ปกติดี ตอนนี้นิดก็เลยว่าจะทำกับข้าวให้น้องปั้นอาหารเช้าวันนี้เนาะเมื่อเช้าก็ให้วิตามินไปแล้วนะคะวิตามินซีแล้วก็วิตามินดี อ่าแล้วก็ ฟ้าทะลายโจรนะคะให้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็โอวัลตินร้อนแก้วหนึ่งน้ำขิงร้อนแก้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวตอนนี้นี่ก็กำลังจะทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่านี่จะทำ เมนูอะไรให้น้องปั้นในวันที่สองของอาการเป็นไข้นะคะไปดูกันค่ะ
Encore à manger.
อ่ะปูมัว
Mais oui,
<laughs>
<laughs> tous les jours. Hein?
กับข้าวน้องปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่น่ากินมากเลย เดี๋ยวนิดเอาอาหารไปส่งน้องปั้นก่อนนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะนิดรอจนถึงตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะ ผลออกมาก็ยังยืนตามวันแรกที่เราตรวจเนาะวันแรกเราตรวจเองที่บ้านเนาะก็ป๊าป๊าเป็นลบนิดเป็นลบแล้วก็น้องปั้นเป็นบวกเนาะส่วนวันนี้ก็ยังยืนเหมือนเดิมนะคะ นิดเป็นลบป๊าป๊าเป็นลบน้องปั้นก็เป็นบวกเหมือนเดิมก็คือนิดกับสามีไม่ติดโควิดนะคะก็หวังว่าเราจะไม่ติดเนาะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการกักตัวของน้องปั้นนะคะก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมไม่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็อาการวันนี้ถือว่าสบายสบายค่ะไม่มีอะไรน่าห่วงเนาะวันแรกนี่ค่อนข้างจะกังวลเพราะว่าไข้ขึ้นสูงมากแล้วก็มีอาการหนาวตลอดเวลาเนาะส่วนวันนี้ดีมากค่ะอุณหภูมิเมื่อกี้วัดไปก็อยู่ที่สามสิบหกกว่าๆเท่านั้นเองก็เหมือนเหมือนเราไม่มีไข้แล้วค่ะไม่มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นไม่มีปวดหัวไม่มีอ้วกไม่มีท้องเสียไม่มีอะไรนะคะรับรสรับกลิ่นเหมือนเดิมก็ถือว่าโชคดีค่ะน้องปั้นยังยังเป็นเด็กเนาะร่างกายเขาค่อนข้างจะแข็งแรงนิดว่าภูมิต้านทานเขาดีนะคะก็เลยอาจจะแบบไม่รุนแรงมากเนาะเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะส่วนวันนี้เมื่อเช้าตอนแปดโมงที่นิดไปตรวจเนาะนิดก็ได้ตรวจเลือดด้วยนะคะนี่ได้เจาะเลือดด้วยเมื่อเช้าพลาสเตอร์ยังอยู่เลยนะคะ <laughs> นิดก็ได้ตรวจเลือดไปด้วยเพื่อจะได้รู้ผลว่านิดเคยติดโควิดไหมนะคะก็ตอนนี้ผลยังไม่ออกอันนี้ต้องรอประมาณน่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะถึงจะทราบว่าที่ผ่านมานิดเคยติดโควิดบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีแล้วกันนะคะส่วนวันนี้นิดก็จะหาอะไรทำค่ะอยู่บ้านกักตัวไปไหนไม่ได้เนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคำแนะนำแล้วก็กำลังใจดีๆที่มีให้ครอบครัวเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้นิดจะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย